เป็นคอนเทนต์รับคำท้าของเฮียยงนะครับผมเป็นราเมง หกจุดห้า กิโลเลยนะฮะบอกว่าถ้าใครมาทำลายสถิติได้นะครับ ก็จะให้ สามหมื่น บาทคุณผู้ชมพูดได้เลยว่าเป็น challenge ระดับโลกได้เลยนะฮะก่อนที่ผมจะไประดับโลกผมต้องผ่าน challenge นี้ให้ได้ก่อน
ก็ถึงแล้วนะครับผมอยู่กับร้านรสดีเด็ดบ้านคุณนพนะครับ
อันนี้คือราเมง อันนี้คิดว่าใหญ่ที่สุดในประเทศแล้ว น้ำหนักคือ หกจุดห้า กิโล รวมน้ำ วันนี้คุณจะมา
อืม
challenge คือเส้นน้ำทุกอย่างในจานจะต้องหมด เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม พร้อมไหมครับ
อืมอ๋อผมเนี่ย
สาม สอง หนึ่ง ไปครับ
อืมโอ้เนื้อโคตรใหญ่ครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี้ก็เพิ่งตื่นนอนนะฮะวันนี้ก็มีคิวถ่ายกับเฮียยงนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมเป็นคอนเทนต์รับคำท้าของเฮียยงนะครับผมเป็นราเมง หกจุดห้า กิโลเลยนะฮะก็เมื่อสามปีก่อนก็พี่นัทเขาก็ไปทำไว้นะครับผมแล้วก็เหมือนเฮียยงแกบอกว่าถ้าใครมาทำลายสถิติได้นะครับก็จะให้ สามหมื่น บาทคุณผู้ชมบอกเลยว่า challenge นี้ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเอาเรื่องมากๆเลยนะฮะไม่มีใครเลยครับผมสามปีระยะเวลาสามปีไม่มีใครที่ไปทำได้เลยนะแล้วต้องบอกเลยครับว่า challenge นี้นอกจากที่จะหนักหน่วงและยิ่งใหญ่แล้วยังเป็น challenge ที่ผมพูดได้เลยว่าเป็น challenge ระดับโลกได้เลยนะฮะก่อนที่ผมจะไประดับโลกผมต้องผ่าน challenge นี้ให้ได้ก่อนนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นผมต้องมีการเตรียมตัวก่อนที่ผมจะไปทำ challenge อะไรนะครับผมหรือว่าไปกินจุกินเยอะๆอย่างนี้นะครับผมผมต้องมีการเตรียมตัวเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าวันหนึ่งอ่ะผมทำอะไรบ้างและผมเตรียมตัวยังไงก่อนที่ผมจะไป challenge หรือว่าไปแข่งหรือว่าไปซ้อมกินนะก็วันนี้ผมกับเฮียยงก็นัดกันไว้ประมาณหนึ่งทุ่มนะก็ตอนนี้เวลาเที่ยงแล้วคุณผู้ชมก็ยังมีเวลาพอที่จะเตรียมตัวอยู่อีกนะครับผม <laughs> ไม่ใช่หรอกขอนอนต่ออีกสักแป๊บนึงขอนอนต่ออีกสักสักห้านาทีแล้วกันนะคุณผู้ชมนะยังมีเวลาอยู่นะก็จะได้สดชื่นหน่อยขอนอนต่อก่อนห้านาทีช่วงไป
A few moments later.
อะไรเนี่ยบอลใช่ใช่ใช่บ่ายสองครึ่งแล้วใช่
อืม
บ่ายสองครึ่งแล้วนาทีไว้ไม่ใช่เหรอ
อะไรนะพี่
บ่ายสองครึ่งแล้วใช่
เฮ้ย
เดี๋ยว
สวยแล้วไงโอ้โห บ่ายสองครึ่ง บ่ายสองครึ่งจริงด้วย
ใช่บอกว่าอะไรนะบอกคุณผู้ชมว่าอะไรห้าที
ขอห้านาทีนอนห้านาที
ห้าทีไม่มีอยู่จริงใช่ในโลกนี้
โอ้แล้วนี่คืออะไรอันนี้เสียงรถอะไรเลยพี่พร้อมมารับผมแล้วใช่ไหมเนี่ย
<laughs> วันนี้จะไปทำ challenge นี่ใช่ไหม
ใช่พี่ ไม่ทันแล้วพี่
<laughs> ไปไปไป
เราต้องไปเตรียมตัวต้องไปออกกำลังกายอีกพี่
เออเดี๋ยวร่างกายไม่พร้อม
ไปผมออก
โอเคไปไปไป
ล้างหน้าล้างตา โอ้โอเคเป็นไงดีขึ้น
ดีขึ้นตื่นนะไม่ได้ตื่นเพราะล้างหน้านะตื่นเพราะเวลาบีบ
ใช่โอ้โหจะบ่ายสามแล้วพี่โอเคผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฟิตเนสครับผมไป
ไป
โอ้เข้าไม่ได้
ถ้าจะลำบากขนาดนี้
ถอยพี่ถอยถอยถอยพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ทำอะไรทำอะไร
ผมมันไปไม่ได้นี่หว่าสุดแล้วสุดแล้วโอ้โห
ดีดอะไรเนี่ยยังไม่หยุดซนอีกใช่ยังไม่หยุดอีกคุณผู้ชมรอนานเนี่ย
โอ้โห โอเคครับคุณผู้ชมถึงแล้วครับผมฟิตเนสครับผมที่คอนโดผมนะฮะนี่ก็มามาดูการเตรียมตัวของผมนะครับว่าวันหนึ่งนี่ผมเตรียมตัวยังไงนะครับก่อนที่เราจะไปทำ challenge กินกันครับผมคุณผู้ชมเฮ้ยตอนนี้จะบ่ายสามแล้วพี่เหลืออีกสามนาทีโอเค warm ก่อนพี่ ไปวิ่งไปวิ่งกัน มาคุณผู้ชมนี้ก็อยู่ลู่วิ่งแรงแล้วครับผมก็วันนี้เป็น challenge ที่ต้องบอกว่าโคตรสุดเป็น challenge ระดับโลกผมต้องเตรียมตัวของผมนะครับผมเป็น challenge ที่ไม่มีใครกล้าไปทำจะได้หรือเปล่าพี่มา
อะไรอะอะไรอะ มันน้อยมันเล็กไปไหมใช่
นี่แหละพี่เป็นน้ำหนักที่ผมต้องการมากที่สุดแล้ว
ใช่เหรอสองโลนี่นะ
มาจริงจังละ จริงๆอ่ะพี่
อืม
น้ำหนักแค่นี้ผมสามารถแบบโยนแบบแล้วก็รับได้แล้วก็บึ๊บปล่อยไง
เหรอ
ใช่แต่ตอนนี้พี่ก็ยังนะยังยังไม่บอกผมหยุดอีกนะพี่
เอามาเอาภาพยังไม่ได้เนี่ยไม่ไหวแล้วเหรอ
หอบแล้วนะพี่หอบแล้วหนักแล้วนะเนี่ย
บอกแล้วโอเคขออีกทีอีกสักทีหนึ่งโอ้ยหลังแอนระวังแล้ว
พอแล้วนะ
โอเคพอแล้วพอแล้วได้แล้ว
โอ้โห โอเคผู้ชมตอนนี้ก็ออกกำลังกายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็พร้อมแล้วตื่นเรียบร้อยตื่นเต็มที่นะครับผมเดี๋ยวเราไปแต่งตัวชุดหล่อๆเดี๋ยวเราไปลุยกันเดี๋ยวไปเจอกับเฮียยงครับผมไป
Two thousand years later.
ก็ถึงแล้วนะครับผมอยู่กับร้านรสดีเด็ดบ้านคุณนบนะครับเฮ้ยยังไม่สวัสดีคุณผู้ชมเลยนะก็สวัสดีครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพกินสังหารนะครับผมพบกับผมชัยคนดีคนเดิมของคุณผู้ชมนะฮะก็อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าวันนี้ผมนัดกับเฮียยงไว้หนึ่งทุ่มนะวันนี้ก็มาไม่สายไม่ขาดเข้าไปดีกว่าไปหาเฮียยงกันตามมาครับ อ่าผมเข้ามาในร้านแล้วโหร้านแบบยังหรูอะครับเดี๋ยวตามมาทางนี้ทางนี้พี่เฮียสวัสดีครับสวัสดีครับเฮียนพสวัสดีครับพี่เฮียพี่เต้สวัสดีครับผมพี่แอมสวัสดีครับวันนี้เฮีย
เอาสวัสดีครับ
challenge เราเนี่ยยังไงครับผมเนี่ยเห็นบอกว่าถ้าใครทำ challenge นี้ได้ก็จะให้สามหมื่นใช่ไหมล่ะ
โอ้สมัยแนทมาทำมาเฮียกี่ปีแล้วนะ
โหนานแล้วอ่า สามปีไหม
สามปีป่ะ
สามปีแล้วอุ้ยถ้านานขนาดนั้นต้องเพิ่มไหมจากสามหมื่นก็หกหมื่นอย่างเงี้ย
สองปีกว่า กว่า
แต่ว่ารอบนั้นที่แนทมาทำ challenge น่ะอันนั้นคือสมัยที่เขาเพิ่งหัดกินใหม่ๆเลยนะถ้าเกิดคุณจะล้มมันนี่คุณต้องให้เขามากินใหม่ก่อน
เอาเหรอ
แล้วต้องให้เขามาตั้งใหม่ก่อน
อ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้คือถือว่าคุณมาซ้อม
เดี๋ยวมาซ้อม
ไปได้
โอเคเดี๋ยววันนี้จัดให้ผมเลยได้ไหมฮะ
ได้เลยครับยินดีเลยยินดีเลยยินดีครับเออ
ขอจัดให้ ขอบคุณมากนะครับ
อันนี้ชามนี้ไม่หมดเฮียเท่าไหร่นะ
อันนั้นคราวนี้หมดวันนั้นเราได้เหรอสี่พันแปดไหม
โอ้
ตั้งแต่
สิบแปดแล้วแล้วถ้ากินหมดแล้วครับได้เลยครับ
กินหมดก็ได้ความภาคภูมิใจ
ได้โอเคได้ครับผมวันนี้ต้องหมดคุณผู้ชม
สู้ครับวันนี้
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราไปรอดูหน้าตาเมนูอาหารกันครับผมไป โอ้ย ไม่รู้จะหมดหรือเปล่านะเนี่ย
มัน มันเยอะมากเลยนะเว้ย
เออเยอะจริงต้องถือว่าเป็น challenge ที่พูดได้เลยว่าระดับโลกเลย
โหด คุณยังมั่นใจอยู่ไหมว่าคุณจะกินตัวนี้หมดต่ำกว่าสิบเก้านาที
ตอนแรกมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็เหลือประมาณห้าสิบ
ตอนเนี้ย
ห้าสิบ
ไม่ได้ดิถ้าไม่หมดนี่เขาเตรียมคอมเมนต์แล้วนะ เขาเตรียมคอมเมนต์แล้วนะคุณนี่
ไปดูกันที่โต๊ะดีกว่าไปดูกันที่โต๊ะ
ตันงี้เลย
ไป
ตัดอย่างนี้เลยเหรอ
ไปครับผมมาคุณผู้ชมก็ก่อนที่เราจะไปทำ challenge กินจุกินเยอะนะครับผมเราต้องมีตัวช่วยครับผมเป็นคานิกิพัทนะฮะนี่เลยครับคุณผู้ชมก็นี่เป็นตัวบล็อกแป้งบล็อกไขมันนะครับผมต้องโชว์แล้วต้องกินโชว์นี่ครับผม
ครับผม ต้องโชว์แล้ว คุณกินไม่ใช้น้ำเหรอเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช้เดี๋ยวมันจะอิ่มทำให้กิน challenge ได้น้อยลง
ใช่ โอ้ใช่อันนี้ก็ หกจุดห้าเฮีย
หกจุดห้า กิโลอ่า
<laughs> โอเคบล็อกแป้งบล็อกไขมันสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับผมคานิกิพัทเดี๋ยวผมทิ้งไลน์แอดไว้ตรงนี้นะครับผม
อ่า
ตามกันไปได้ครับผมนี่เลยก็เดี๋ยวเราไปลุย challenge กันมาแล้วครับผมผู้ชมราเมงชามยักษ์ หกจุดห้า กิโลครับผม
ใหญ่มากถามเฮียไหมโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดโรงพยาบาลอะไรเฮีย
ดีไหม หรือว่าจุฬา
โรงพยาบาลจุฬา
จุฬาครับ
ใกล้สุดโรงพยาบาลจุฬา
อ่า
ถ้าไม่ทันก็ล้างท้องเลยใกล้ๆ
เตรียมไหมเตรียมเตรียมพร้อมไหม
อืม
อ่าทำได้อยู่แล้ว
<laughs> เออต้องได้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 
สู้ๆเฮียคิดว่าทำได้
ได้อันนี้คือราเมงอันนี้คิดว่าใหญ่ที่สุดในประเทศละน้ำหนักคือ หกจุดห้า กิโลรวมน้ำวันนี้คุณจะมา
อืม
challenge คือเส้นน้ำทุกอย่างในจานจะต้องหมดอันนี้คือเทียบจากสถิติของรุ่นพี่เลยคุณทักมาหาผมใช่ไหมคุณบอกว่าถ้าผมกินหมดมีรางวัลอะไรอย่างนี้ไหม
มีรางวัลสามหมื่น
สามหมื่น
อ่าใช่
อ่าในภายในสิบเก้านาทีใช่ไหม
ภาย ในสิบเก้านาที
ได้สามหมื่นเลย
ถ้าหมดภายในสิบเก้านาทีสามหมื่น
อ่า
แต่ถ้าคุณเกินสิบเก้านาทีสี่พันแปด
สี่พัน
ถ้าชามนี้สี่พันแปดเอาไม่เอา
มาขนาดนี้แล้วมันต้องสุดอยู่แล้วครับผม
อ่า
เฮียเอา คิว อาร์โค้ดมาตั้งรอเลย
<laughs>
ยอมยอมไหวอยู่แล้วรุ่นนี้แล้ว
เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้เออ
มาด้วยขอบคุณมากครับ
ครับผม
หมดแต่หมดแต่ว่าถ้าต่ำกว่าสิบเก้าอาจจะตึงนิดนึง
อืมใช่
แต่ผมว่าหมด
อ่า
หกจุดห้า กิโลเลยนะครับ
เส้นอื่นแล้ว
โอเค
แดกยากมากเลย
เริ่มกันเลยดีกว่าไหม
เอาครับครับเท
ลุยลุย
อ่ะ
เป็นกำลังใจให้ครับผมสู้
ขอบคุณมากครับ
อย่าแผ่วอย่าแผ่ว
อย่าไปแถวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมพร้อมไหมครับ
อืมขอผมเนี่ย
สามสองหนึ่งไปครับ
อืมโอ้เนื้อโคตรใหญ่ครับผม
ตอนตอน ตอนตอนนั้นที่แนทมากินยี่สิบเก้ามีนาดา สามปีที่แล้วแต่ว่าปี
อืม อืม รสชาติ
ห้านาที
โคตรข้นเลยครับผม อืม อืม เนื้อนุ่มมาก <laughs> ตอนนี้คือสบายนะพี่แล้วอีกสักพักนี่นะพี่จะเห็นผมแบบอมข้าวเล่นอะ
นาทีครึ่งเอง
โอ้นาทีเพิ่งได้ขนาดนี้สบาย
นาทีครึ่ง
เนื้อสองกิโลนะคุณผู้ชม
ไก่ไม่ที่หลังดีนะว่าทันแน่นอนสิบเก้าทีผมว่าชัวร์
ก็ถ้าดูจาก speed ตอนต้นผมว่า
ได้ มีโอกาสสูงเลย
ได้
ว่าสิบเก้าทีเนี่ย จะอ้วกไม่ใช่
หมูร้านเฮียเขานี่นุ่มมากเลยพี่ผมจิ้มไม่ได้เลยขาดตลอดเลย
เปื่อยมาก
อืม
เร็วว่ะ
เฮ้ยเส้นโคตรเยอะ
อุ้ยห้านาทีเฮ้ยเวลาดีเวลาดี เอาแข่งแข่งกับกูเปล่าอ่ะ
โอ้โห
แข่งกูปะล่ะ
มันชามปลูกกับร้านนะครับ
โอ้ หอมอ่ะ ได้ โอ้เชียร้อนโอ้โหแล้วส่งมาแต่ โอ้ขอบคุณครับ กูว่ามีลุ้นนะสิบเก้านาทีตอนนี้เป็นไงบ้างตอนนี้ตอนนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้าง ได้อยู่ปะ
หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
แต่ตอนนี้คือเท่าที่ดูอ่ะคือชัยแบบ ยังกินแบบชิลแล้วก็ speed แบบไม่ได้ตกมาก
ผมรู้แล้วว่าทำไมไม่มีคนกล้ามาทำ challenge นี้
ยากไหม
จุดๆเลยไง
ผมให้ดูอันนี้อันเนี้ยก็คือหนึ่งชิ้นนะแต่อันเนี้ยที่อยู่ในชามชัยอ่ะ ประมาณสองกิโลอันเนี้ยคือมันใหญ่มากเลยเว้ยชัย
อืมใหญ่มาก
สี่นาทีแล้ว
ตอนนี้ก็อิ่มมากเหมือนกันเนี่ย
สู้เดี๋ยววะ
สู้ดิวะ
สิบแปดนาทีครับผม
เอาแผ่วได้ไงเนี่ยอย่าแผ่วสิแผ่วไปเหรอนาทีนึงเอายังทันเอาเร็ว
นาทีนึงเททิ้งเททิ้งยังไม่ทันเลยตอนนี้
แต่ก็เก่งมากแล้วนี่นี่แบบตรงแล้วยี่สิบกว่านาทีก็หมดแล้วนะ
มันจะยากตรงน้ำ
ตอนนี้สิบเก้านาทีแล้วครับผมเอาต่อต่อให้จบต่อให้หมด
สุดยอดมาถึงเนี่ยสุดยอด
ใช่ แล้วเอาที่สั่งมาให้
อ้าวน้องชายตัวช่วยนี่ตอนน้ำซุปจะช่วยได้เร็วมาก
เพราะ น้ำจะเป็นขวดละมันโค้กอีกขวดนึง
เจ็ดบวกแล้ว
ถ้าคิดหมดจิตบวกแล้วผมรวมน้ำด้วยนะฮะยังไงก็เป็นกำลังใจผมด้วยวันนี้กดไลค์ผมด้วยนะครับคลิปนี้หนึ่งหมื่นไลค์เลยไหมถึงไหมคลิปนี้ช่วยกระทืบไลค์ผมหน่อยนะครับผม
ดูไว้นะครับน้องๆที่อยากเป็นนักกินนะผมมันไม่ง่ายนะ
ไม่ง่าย
มันไม่ง่ายนะผม
ก็เทปนี้วันนี้ผมก็เป็นเทปที่ทำเป็นหนึ่งวันของนักกินจุการเตรียมตัวออกกำลังกายอะไรยังไง
ก่อนที่จะมาทำ challenge ใช่ไหม
ใช่
เพราะเหมือนก่อนทำ challenge ต้องทำอะไรมาบ้าง
ใช่
น่าสนใจ
แต่เส้นหมูไข่หมดนะเหลือแค่น้ำนะ
อันนี้น้องชัยคิดว่าถ้าเทียบกับแกงกะหรี่หกกิโลแล้วอันไหนยากง่ายกว่ากัน
อันนี้ยากกว่า
ยากกว่าเยอะไหม
ก็ตอนนี้มันจะยากกว่าตรงที่เนื้อวัวแล้วก็ความเข้มข้นของน้ำซุปถ้ากินตามปกติมันก็จะเข้มข้นใช่ไหมล่ะอันนี้มันประมาณกี่จานอ่ะ
ประมาณยี่สิบชามจริงๆอ่ะราเมงของเขาว่าอร่อยแต่ว่าถ้าอย่างนักกินอ่ะเวลาเขากินมันต้องกินเยอะๆใช่ไหม
อืม
มันจะเหมือนรับรสมันจะแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
สู้ๆครับบอกได้แค่นี้
แค่นี้ก็สุดยอดสุดๆแล้ว
โคตรตึงครับ
นี่หกโลกว่านี่เหลือจะไม่ถึงโลแล้วเนี่ย
รวมทั้งหมดตอนนี้ประมาณเจ็ดโล มันกินน้ำไป
ถ้ารวมน้ำเปล่า
ตอนนี้ไหวอะร่างกายอะเออเนี่ย
อันนี้
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
ตอนนี้เหรอพี่
เออ
น่าจะเกิน limit มาละเต็มเต็มพิกัดโอ้โห
ตอนนี้เส้นหมดแล้วทุกอย่างหมดเหลือแต่
เหลือแต่น้ำซุป
น้ำซุปอย่างเดียวแต่ผมว่ามันโหด มันโหดนอกจากชามเนี้ยชัยมีกินน้ำแบบต่างหากไปด้วยน้ำแล้วก็โค้กอีกสองกระป๋องไงพวกเนี้ยที่กินมาทั้งหมดอ่ะมันเป็นน้ำหนักที่ต้องไปเพิ่มในกระเพาะหมดเลยนะ
อืม ใช่ที่ถึงบอกว่าทำไมนักกินจุเขาไม่ชอบกินน้ำกันใช่ไหมฮะอืม
มันจะทำให้อิ่มคือถ้ามึงไม่กินสามอันเนี้ยมึงก็กินหมดแล้วล่ะ
อืมแต่ซึ่งถ้าไม่กินน้ำมันก็ไม่ได้เพราะว่าน้ำซุปอ่ะยี่สิบเสิร์ฟอ่ะมันรวมกันนะเฮีย
เข้มข้นใช่ไหม
เข้มข้นจัดครับผม
แต่แค่นี้ก็เก่งแล้วหยุดเวลาก่อนนะเดี๋ยวอันนี้ถือว่าเลิกเลิก
หยุดเวลากันครับผม
challenge นะประมาณสามสิบหกนาทีสถิติของพี่ไทยนะครับผม
ถือว่า ตึงจัดบอกเลยตึงจัดครับผมโอ้ยไม่มีแรงตบมือ
คือถ้าสมมติว่าปกติเวลาเราไปกินพวกร้านข้างนอกอะเราจะไม่ต้องกินน้ำซุปก็ถือว่าใช้ได้แล้วเนาะไอ้ที่กินน้ำซุปนั่นคือต้นเหตุมันมาจากไอ้นัทคนเดียว
ครับ
เขาบอกว่าเพื่อความเท่
เพื่อความเท่แต่ว่าสุดยอดแล้วถือว่าเป็นนักกินที่แบบว่าดาวรุ่งแล้วกันเป็นอีก
เพื่อความเท่
generation หนึ่ง
อืม
อันนี้ก็จะมาหลังแนทด้วยนะมันจะเป็นเหมือนแบบว่าไฮโปอีเตอร์รุ่นพี่พีทพวกโอ๊ตใช่ไหมก็น่าจะเป็นรุ่นพวกแฝดแนทรุ่นนั้นก็จะแบบเนี่ยตอนนี้ก็ยุคยุคใหม่ก็จะเป็นอย่างไทยเจ๊ก้อยพวกพงอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นรุ่นที่มาหลังจากแนทอีกที
ครับ อ่า ปัจจุบันเลยใช่ไหม
ปัจจุบัน
แต่ว่าพี่นัทก็ยังอยู่อยู่
โอ้ยคนนั้นเขาเป็นตำนานไปแล้ว
ทำได้
เขาอันดับโลกแล้ว
ระดับโลก
ยังไงก็น้องก็ทำเก่งแหละก็เวลาคอมเมนต์อะไรก็เหมือนแบบอย่าไปว่าน้องเยอะให้กำลังใจดีกว่าเพราะว่าจริงๆอ่ะเราอยากเห็นแบบวงการนักกินของไทยอ่ะมันสามารถเหมือนแบบพัฒนาไปแล้วแบบไปสู้กับต่างชาติได้
อืม ครับ
ก็เม้นอะไรให้แบบเป็นกำลังใจให้น้องเหมือนแบบที่เป็นประโยชน์อ่ะคนธรรมดามันแดกไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย
อ่า
มันไม่มีใครกินได้อยู่แล้วซึ่งแบบเนี้ยหกโลคือแม่งสุดยอดมากๆจริงไอ้ชายมันก็น้องไอ้แนทมันก็เหมือนแบบกลุ่มเดียวกันอะไรเงี้ยมันอยู่ด้วยกันก็อย่าไปบัฟกันเลยมันไม่ดีอะไรเงี้ยรักกันดีกว่าฝากไว้นิดนึงฝากไว้นิดนึงแต่กูไม่ใช่นักกินนะนักกล้าม
อืม ใช่ใช่ ครับผม นักกล้ามที่ชอบกิน
ไอ้เหี้ยมึงดูไอ้เหี้ยมึงดูกล้ามมึง
ไอ้อันนี้ผมเห็นแบบตื่นเช้าทุกวันทุกวันเพื่อเล่นกล้ามเพื่อมาออกเทปผมเลยมันแล้วมาโชว์กล้ามนี่ฉากเดียวซีนเดียวเลย
กินเดียวเลย
<laughs> สำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมผมก็ไม่ผ่านนะครับผมก็วันนี้ก็ถือว่าไม่ผ่านก็ challenge นี้ต้องบอกว่าเป็น challenge ที่โหดที่สุดเลยแหละตั้งแต่เคยเจอมานะครับผมโหดสุดๆแล้วก็เหลือแค่น้ำ <laughs> ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากร้านรสดีเด็ดบ้านคุณนบไว้ด้วยนะครับผมติดตามรายละเอียดเพจนะผมเดี๋ยวผมก็แปะไว้ตรงนี้จะพูดมึนๆหน่อยนะคุณผู้ชมก็ตอนนี้สมองผมไปหมดแล้ว <laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
อ๋ออ๋อแค่นี้เลยเหรอเอาเพื่อนก็เอาดีครับ
แค่นี้เลยไหวแล้ว